อ่าวันนี้ก็จะมาตี ตีวิงนะครับ โดยใช้เป็นที่จะติดวิงนะครับ ผมขอเป็นน้ำผักแล้วกันนะครับ ก็โอเค น้ำผักนะครับ จัดไปครับวิงเก้าเก้าเพชร ขอให้ได้นะสาธุครับ อุจจปะ อุจจเย้ ผมได้วิงครับ ไม่เสียเปล่าเลยครับ ที่ผมเก็บเพชรมาเนี่ย มีร้อยเพชรใช้เก้าเก้าเพชรแม่งเหลือหมดเลย ดูครับ มีวิงอยู่อันเดียวครับ ดูวิงอยู่อันเดียว อันเดียวเท่านั้นตีครั้งแรกเลยได้เลยครับ วิง โอ้ย รู้อย่างนี้เก็บเพชรเยอะๆเลยครับ ไปตีวิงครับเนี่ยครับครั้งหน้า จะตีวิงขนนก แล้วก็ต่อด้วย นี่ครับ ต่อด้วยอะไรดี อ่า อะไรก็ได้นะครับ ก็โอเค โคตรคุ้มเลยครับที่ได้มานะครับ ก็ดีใจมากนะครับ ที่ติดวิงก็สำหรับวันนี้ก็ see you again the next time ครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนสำหรับการตีบวกและตีวิงนะครับ บ๊ายบายครับ